ต่ายชุติมา แอบถ่าย ทิมพิธา เชียร์ลูกสาวแสดงงานโรงเรียนคนดูทะลุ ห้า ล้าน เรียกได้ว่าหลายคงทราบดีว่า ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ในด้านชีวิตส่วนตัวเคยสมรสกับ ต่ายชุติมาทีปนาถนักแสดงชื่อดัง ปัจจุบันทั้งคู่ได้หย่าขาดจากกันแล้ว โดยมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนคือ เด็กหญิงพิพิม ลิ้มเจริญรัตน์ แต่หลายๆคนก็ลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน และล่าสุดต้องบอกว่าเป็นวินาทีที่หลายคนเฝ้ารอคอย เมื่อ ต่ายชุติมา แอบถ่าย ทิมพิธา เชียร์ลูกสาวแสดงงานโรงเรียนด้อมส้มกรี๊ดแตก โดยงานนี้ ต่ายชุติมา นั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะอดีตสามีกำลังนั่งยิ้มถ่ายภาพ ขณะไปเชียร์ลูกสาวแสดงอูคูเลเล่ พร้อมระบุข้อความว่า ยิ้มหน่อยลูกกกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิพิมพิธา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิพิมลิ้มเจริญรัตน์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งหลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้เข้ามาชมเกือบหกล้านคนเลยทีเดียว ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย เช่น เหมือนดูซีรีส์จีน รักนี้เธอมอบให้ อยู่เลยค่ะ พระนางเลิกกันไปแต่กลับมาเลี้ยงลูกด้วยกัน เป็นคู่สามีภรรยาที่เลิกกันแต่เรารู้สึกว่าเหเหมือนเขาอยู่ด้วยกันตลอด ขอบคุณที่แบ่งปันช่วงเวลาดีๆของครอบครัวนะคะ ติดตามและให้กำลังใจครอบครัวลิ้มเจริญรัตน์เสมอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอบอุ่นหัวใจ